มาแล้วมาแล้วครับ อ่าแผ่นมุงหลังคามาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะอัปเดต ความคืบหน้าของไอ้โรงรถข้างบ้านผมนะครับให้เบิ่งเจอครับนี่หลังคามาถึงแล้วครับนี่หลังคา นี่ครับผมบอกอย่างยาวเลย วูนพุ่นนะครับสาวเดียวเลยครับพี่น้อง เจ้าหูว่าว่ามันมีจักสีเนี่ยหลังคาผมเนี่ย ผมสั่งมาทั้งหมดสี่สีผมเนี่ยครับนี่ ตอนแรกผมว่าเดี๋ยวจะเจ็ดสีนะครับผมย่านทั้งร้านเขาปวดหัว ขนาดไอ้คนที่ว่ามาส่งหลังคาผมเนี่ยแนมแนมแนมเบื้องหน้าผมเนี่ยเขายิ้มปุยๆเลยครับ เขาสิหัวเราะผมที่ว่าเอ้ยอีตาคนนี้มันทำอะไรแปลกๆจริงๆเลยเว้ย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมียงเขาเลยนะครับ นี่ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมจะ <laughs> ผมจะมามุ่งหลังคาอ่าโรงรถข้างบ้านผมครับ ไอ้โรงรถผมกับพิสดารเนี่ยพี่น้องเนี่ยผมไอ้ให้จาริงต้องที่แบบปูนี่บ่ สไลด์โค้งไปตามแนวโค้งของของซาอันซาลูกนี่นะนี่ครับเนี่ยเนี่ย ซาลูกเนี่ยครับ เห็นบ่ ให้จาริงต้องเฮ็ดสไลด์โค้งเลยบอกว่าจานดิ้งต้องเนาะ จานดิ้งต้องก็คือว่าสร้างเฮียนนะครับเนาะ สร้างเฮียนสร้างเฮ็ดเฮียนหลังนี่ผมของผมทั้งหลังครับเป็นผลงานของจานดิ้งต้องทั้งหมดเลยนะ บอกว่าจานเฮ็ดเฮ็ดสไลด์โค้ง เลยเด้อดอกเฮ็ดแบบโค้งๆเลยดอก จานดิ้งต้องก็ นั่งคิดอยู่พักหนึ่งนะครับ <laughs> มันจะออกมาแนวไหนน้อยเนาะเดียก็คือว่าเล็กเล็กทุกตัวนะครับที่ว่า อ่ามุ่งมุ่งว่านี่ เงาบ่ซ้ำกันทุกอันนะครับเอาตามแนวโค้งของเฮียนเลยครับออกแบบหาองศากันปวดมองเลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งหลังคาก่อน นี่ครับหลังคา มีสีชมพูเนาะสีชมพู เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเช็คเบิ่งคร่าวๆก่อน เนี่ยมันบ่น้อยเนาะ บ่เห็นเนาะนี่ครับ มีสีชมพูมีสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีม่วงครับ มีสามสีนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาเจ็ดสีเลย ผมย่านทั้งร้านเขาปวดหัวนะเพราะว่า เอ่อ สิว่าเขาดัดดัดงอๆแบบนี้ครับมันต้องยกเขายกออกเลยคันหลายสีแล้วมันที่ปวดหัวเขาเทียดยากครับนะ เนี่ย เนี่ยมันมันมันต้องดัดเป็นแบบนี้ดัดเป็นร่อนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผมให้ทั้งร้านเฮ็ดเฮ็ดทั้งหมด อ่ารับทั้งหมด หกหกหยักครับทำทำขยักหกหกขยัก อ่าปลายราคานะครับพี่น้องเนี่ยปลายราคาตรงเนี้ย ให้มันสไลด์โค้งลงนิดนึงครับถ้าเอาตรงๆเลยแบบนี้มันไม่สวยนะครับมันไม่งามเนาะ ครับ ไอ้แผ่นราคานี่ความยาวผสมกันเด้นี่ ครับสีสีนี่ยาวผสมกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรายการตัดตัดหลังคาใส่อยู่นี่ครับเพราะว่ามันมุ่งตามสไลด์โค้งเนี่ย เดี๋ยวผมไปถ่ายตรงไกลๆนะ เดี๋ยวพ่อพอตอนมุ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายไปอีกทีหนึ่ง บางที่ผมอาจจะใช้โดรนโดรนนะครับ ถ่ายมุมสูงให้ดูเนาะ โดรนผมกับบ่ค่อยได้ใส่ในช่วงนี้ครับ บ่มีเวลา บ่มีเวลาเล่นเลยโดรน โดรนเติบแล้วสมซื้อบ่โดนนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ตีโครงด้านบนเสร็จหมดแล้วนะครับ ผม อันนี้เดี๋ยวพอมุ่งเสียก็เอาออกนี่ครับอันอันนี้เอาคำครับ เอาคำไว้บ่บ่ให้มันอ่อนนะครับ ตีโค้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับเหลือเหลือตีมุ้งอย่างเดียวเนาะอ่ะเอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ คลิปสั้นๆ อัปเดตให้ดูนะครับ ความเคลื่อนไหวของโรงรถปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับ ก็ประมาณนี้ครับผม